ด้านบนเนี่ยจะติดคอยล์ร้อนให้พัดลมมาถึง 2 ตัวทำความเย็นได้ถึง 0 ถึง -20 องศา เป็นแบบรางสไลด์ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตคนพัน CARRYBOY นะครับ นี่วันนี้มาในธีมอะไร หนาวหนาวหนาวไปถึงหน้าหนาวก็สาวขาแตกมองดูแล้วก็เห็นรอยแยกสาวขาแตกไม่น่าดูนะจ๊ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ครับวันนี้เรามาดูตู้ Cargo Box Cool กันนะครับ ก็คือตู้เย็นของ CARRYBOY นะครับ ตัวนี้นะครับทำความเย็นได้ถึง 0 ถึง -20 องศาครับ รถของลูกค้านะครับที่นำมาติดตั้งเนี่ยจะเป็นรถของ Toyota Revo หัวเดียวนะครับ เป็นไส้กระสือแล้วก็วางด้วยตู้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะมีผนังลมด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะติดคอยล์ร้อนอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับ ความสวยงามเข้ารูปตามยี่ห้อรถนะครับ นี่แผ่นเพจ เหมือนเดิมต้องมีนะฮะไม่มีของปลอม ลักษณะของโครงสร้างตู้นะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นแบบ sandwich panel โดยมีผนังชั้นนอกเนี่ยเป็นแบบไฟเบอร์สองข้าง แล้วก็ข้างกลางเนี่ยเป็นโฟมนะครับประกบกัน ผนังตู้นะครับได้รับมาตรฐาน food grade หมายความว่าสามารถบรรทุกอาหารได้นะครับ ประเภทเนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่อันนี้บรรทุกได้เลยนะฮะปลอดภัยแน่นอนมีมาตรฐานครับ ความสูงภายในตู้นะครับอยู่ที่1.80 เมตรความกว้างภายในตู้นะครับอยู่ที่1.60 เมตรตัวด้านท้ายนะครับก็มีบันไดลักษณะพร้อมกันชนให้นะ คือผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะ มันเป็นอลูมิเนียมกันลื่นด้วยแข็งแรง ส่งของหยิบของเนี่ยสะดวก ตัวมือเปิดเนี่ยอันนี้เป็นเอกสิทธิ์เดียวของ CARRYBOY นะ มีโลโก้เลย ซึ่งเราสามารถเปิดได้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียว เบามาก อันนี้ตัวกันลมตีนะ พอเราเปิดตู้ล็อกแล้วเนี่ยมาด้านข้างก็จะมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่งเทคนิคการเปิดตู้นะครับ ให้เปิดจากทางด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่จะง่ายมากเลย เห็นความหนาของตู้ Cargo Box Cool ไหมครับ หนานะ ตัวนี้หนานะ คือมันเก็บความเย็นได้จริงนะฮะขอบข้างนะครับจะเป็นยาง 2 ชั้นกันเลย ผมสูง 175 นะครับ นี่เหลือ ตัวนี้มีม่านกันความเย็นด้วย เป็นแบบรางสไลด์ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ย ตัวบานสไลด์ตัวนี้เขาจะไม่มีให้ เขาต้องใช้วิธีการตลบขึ้นไปข้างบน ข้อเสียคือพอเราสะบัดขึ้นไปปุ๊บไอ้เนี่ยมันก็จะเลอะตามด้วย ถึงข้างในมันจะเป็นแบบ food grade ก็จริงนะ แต่ถ้าเกิดมีฝุ่นเข้ามาเนี่ยก็เรียบร้อย ระบบไฟนะครับเราจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 ก็คือเป็นไฟภายในตู้นะครับ หลอดไฟตัวนี้เนี่ยใช้ได้ในอุณหภูมิที่ประมาณ-30 องศานะ อีก 1 จุดนะครับ ตัวนี้สีแดงคืออะไร อันนี้คือเสียง alarm เช่น เราอาจจะเก็บของอยู่ข้างในนะครับ หรือว่ามีใครเผลอไผลเข้าไปอยู่ข้างใน เราสามารถกดตรงนี้เรียกเป็น alarm ได้นะครับ เพื่อ safety อันนี้สำคัญนะ เหมือนจะไม่ได้ใช้แต่จริงๆใช้นะ ส่วนทางด้านพื้นนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นแบบลายตีนเป็ดนะ คือ Carryboy ทุกตู้เท่าที่ผมรีวิวมานะ ไม่มีรอยต่อเลย คือแบบให้เต็มๆจริงๆ และด้านหน้าของตู้ Cargo Box Cool เองนะครับ จะมีจุดระบายน้ำตรงนี้ด้วยนะฮะ เวลาน้ำขังหรือเราทำความสะอาดภายในตู้เนี่ย มีจุดตรงนี้ให้ ส่วนคอยเย็นนะครับ ตัวนี้ให้พัดลมมาถึง 2 ตัวใหญ่มาก ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่เย็น รหัสของเขาเนี่ยเรียกว่า CB 250เป็นแบบ Frozen นะครับ Let it go Let it go ไม่ใช่นะมันการ์ตูน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่ www.carryboy.com นะครับ หรือว่าท่านใดเนี่ยมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับ แต่ขาดเงินทุนนะครับ ทางเรามี leasing ให้นะครับ ติดต่อโดยตรงได้ที่ 02 752 8585 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 02 360 755 ไว้โอกาสหน้ามี product ดีๆ อะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ